เมื่อวันพุธที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมา เป็นวันอายุวัฒนมงคลครบ 55 ปี ของพระครูวิศิษฎ์พิทยาคม เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทอง โดยช่วงเช้าได้มีพิธีทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคลเสริมบารมี โดยมีศิษยานุศิษย์ร่วมงานและบริจาคทุนทรัพย์เพื่อเป็นทุนการศึกษา ทุนอาหารกลางวัน แก่โรงเรียน สถานสงเคราะห์และมูลนิธิ เพื่อช่วยเหลือเด็กนักเรียนและผู้ยากไร้ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ช่วงบ่ายยังได้มีพิธีมอบทุนการศึกษาแก่โรงเรียนจำนวน 32 โรงเรียน ทุนละ 20,000 บาท และ 10 มูลนิธิ ทุนละ 20,000 บาท และข้าวสารจำนวน 1,000 กิโลกรัม รวมทั้งสิ้น 1,750,000 บาท